สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ พี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ได้สั่งผลไม้ ไปรษณีย์บีบแตรปีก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 ว่าซั่น ข่อยก็แล่นบักอย่างไว ข่อยว่าโอ๊ยข่อยบ่เสียเงินเด้อข่อยบ่ได้สั่งว่าซั่นว่า เพิ่นว่าบ่ได้เสียเงินว่าซั่น ก็เลยไปเบิ่งเออมันจ่าหน้าซองถึงเฮาว่าวุ้นเส้นว่าซั่น ว่าเป็นรูปทุเรียนเด้พี่น้อง เดี๋ยววุ้นสิแกะเบิ่งเดี๋ยวอ่านเบิ่งชื่อคนส่งก่อน จากสปชุมพรว่าซั่นห่วยบ่มีชื่อ สวนทุเรียนนิชาว่าซั่น เดี๋ยวเราสิแกะเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่มันคือบ่ได้กิน แต่ว่าเอามือแหย่เบิ่งในรูมันมันมีหนามอยู่ แน็กเอากรรไกรมาให้แม่หน่อย ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี โอ้ยเบิ่งมือข่อยขาวขาวแต่หม้องนี้อันนี้ดำปึด อันขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้า แต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นทักมาบอกอยู่ว่าพี่ส่งทุเรียนมาให้นะว่าซั่น ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ยังคิดฮอดคิดถึงวุ้นเส้นกับตี๋เล็ก ใส่รูปก็บ่ได้เรื่อง
หืม
จับให้แม่แหน่ เปิดผอบพบอะไร ว้าว กรรไกรมีเนี่ยดึงจากตรงนี้สิลูก อืม โอ้ กว่าสิมาฮอดเละเบิด <laughs> เบิ่งกล่องพี่น้อง เละเบิด โอ้ ทำไมมันน่ากินอย่างนี้
บอกบ่ได้กินหรอกบอกบ่เป็น
<laughs> นี่ล่ะประวัติ <laughs> หม้องสิบ่ได้กินบักทุเรียนเคยมีประวัติพี่น้องเนาะให้เบิ่ง แผลเป็นประวัติ ถูกมีดจิ้ม ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อ แต่บ่รู้ว่าสิพากินจั่งใด ผู้ใดมีประสบการณ์บอกแหน่ว่าวุ้นต้องผ่าจั่งใดนี่ หน่วยงามส่ำนะ แต่ว่ามันเละหมดแล้วอะ เออ เปิดแฟลชนำบ่นี่ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อ หน่วยมันก็ใหญ่อยู่เด้ เอ้อ อ้า เอื้อ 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 น้ำบาด เดี๋ยวเราสิมาหาวิธีผ่ากินเนาะพี่น้อง มันอาจสิ น้อยสำหรับคนอื่นสำหรับวุ้นวุ้นดีใจแรงที่มี เอฟ ซี คิดฮอดส่งมาให้กิน ปกติเพิ่นก็ส่งมาซุปีล่ะ หลายคนอยู่ ฤดูกาลมังคุดแล้วก็คัน คันเป็นทางไอ้เชียงใหม่บ่ เชียงยืนรึเชียงหยังนี่ล่ะน้อง
เสียงยืน
ต้นตาลก็สิส่งบักนัดมาให้กิน คันมีตามฤดูกาลก็สิมี เอฟ ซี ส่งมังคุดมาให้นะคะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ยังคิดฮอดคิดถึงวุ้นเส้น โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่ได้สั่งแต่ว่าได้กินเนาะพี่น้องคนซื้อบ่ได้กินคนกินบ่ได้ซื้อ <laughs> แต่ว่ามาลุ้นก็ของในกล่องก็มาลุ้นว่าเราสิผ่ากินจั่งใดแล้วมันรู้บ่ได้จั่งใดว่าสุกบ่สุกนี่หึเขาเคาะจั่งใดล่ะแน็ก
อืม
แน็กๆเอาอันนั้นมาให้แม่แหน่แน็กนั่นคัตเตอร์สีแดงๆเขาบอกว่ามันสิดัง
เฮ้ยจัง
โอ๊ย
เนี่ยเอาเคสโทรศัพท์นี่
เบิ่งบ่พอแล้ว โอเคพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดเรามาลุ้นตอนปอกทุเรียนเบิ่งเนื้อมันเนาะว่าสิเป็นจั่งใดไว้พ้อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ
เคสโทรศัพท์กำ สวัสดีครับ